จบ
โอ้ยเนี่ยเนี่ยไม่มีเหลือละ
มีแบงค์พันนึงอ่ะอันนี้ให้ไป
โอ้ยอีสัตว์
แบงค์พันก็ไม่ให้เอาแน่เอาให้ให้เอาไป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 ใช้ให้ปะ
นี่แบงค์ห้าร้อยเนี่ย
เนี่ยรู้เลยแบงค์
แบงค์
แบงค์
ห้าร้อย
ห้าร้อยหรือแบงค์อะไร
ห้าร้อย เออแบงค์ห้าร้อยแบงค์ห้าร้อย
เอาให้เขาไปค่ะห้าร้อยไปจบแล้วคือจบจบจบไป
แล้วก็ทอนมา
นะก็มาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ครึ่งหนึ่งทอนไง
ทอนทอนทอน
เดี๋ยวก็ทอนอ่ะให้ทอนไปเดี๋ยว
อ่ะ
ทอนนะ
ก็ทอนไปเดี๋ยวก็ทอนไปให้ไป
ให้ไปคุณทอนเขาด้วยนะคะ
ทอนอะไรสองร้อยห้าสิบนะ
อ่าคนละสองห้าสิบ
เอามา
อ่ะทอนสองร้อย
อ่ะผมทอนครึ่งหนึ่งนะนี่
อืม
อ่ะแบ่งครึ่งกันนะ
อย่าฉีกนะ
เอาก็คนละครึ่งไง
ไอ้หน้าด้านทำอย่างนี้ก็ไม่ใช่จะชีวิตจะเกิดขึ้นเลย
รู้แบงค์ห้าร้อย
ก็อันเนี้ยแบงค์ห้าร้อยใช่ไหม
แล้วมึงจะฉีกทำไมล่ะมึงเอาแบงค์อื่นมาทอนกูสิ
อืมรู้ตังค์มีแบงค์ห้าร้อยอ่ะ
ไม่ใช่ ก็แบงค์ห้าร้อยผมต้องเก็บคุณอีกอีกสองร้อยห้าสิบ
ไอสัตว์ไอ้หน้าด้านไอ้หน้าควายไอ้หน้าควายไอ้หน้าหี
คือนี่คือแบงค์ห้าร้อยนะครับ แล้วผมต้องทอนให้คุณสองร้อยห้าสิบก็มันก็แบ่งครึ่งกันไง
มึงฉีกอย่างนี้นะมึงก็จะตายทั้งเป็น
อ้าวแบ่งครึ่งกันนะเอา
เดี๋ยวทำอย่างนี้นะ
อ่ะเขาทอนให้แล้ว
ทอนแล้ว
มนุษย์มองไว้นะ
ทอนทอน
มามาเขาทอนมาแล้วเอาเก็บไว้เขาทอนแล้วสอง
เขาทอนตายแล้ว
ทอนนะคนละสองร้อยห้าสิบ
ร้อยสิบ สองร้อยสิบ
กูไม่พอใจเลยเดี๋ยวพี่โนดมาชีวิตจริง
ไม่พอใจฉีกตังค์ก็ไม่พอใจ
กูไม่ได้ฉีกเลยอีช้างเย็ด
โอ้ไม่ได้ฉีกไม่ได้ว่าเขาฉีก
เฮ้ย
เขาแบ่งคนละครึ่งไง
อ่ะ แล้วขอขออีกยี่สิบขอขอยี่สิบบอกแล้ว
อ่า อ่ะป้าเอานี่เก็บไว้แล้วเอาให้เขาอีกยี่สิบบาทพอ
จะคืน อ่า
กูไม่จับไม่หยิบอะไรหรอกเดี๋ยวชีวิตจริงขอให้พระเกิด
เอาแบงค์ถ้าฉีกเมื่อไหร่คือว่าไม่ยอมเอาเลย
ขอดลใจให้คนมาแอบยิง
จะรู้ตังค์แก
ป้าเอามายี่สิบ
อีกใบเดียวป้าใบเดียวไปเลยจบปะ
นักข่าวช่องสาม
ก็เอานั้นน่ะไปเถอะ
ฮะ
เดี๋ยวชีวิตจริงคงจะมาแอบยิงพระพูดอย่าง
ช่องสาม
เอามายี่สิบไลฟ์
นี้
ยี่สิบอีกใบเดียว
สไลด์ขึ้น สไลด์ขึ้น
อืมอีกใบเดียวป้า
เอามายี่สิบเร็ว
อ่ะเนี่ยแบ่งคนละครึ่งคนละสองร้อยห้าสิบอ่ะเออเอาเอา
เอามาเนี่ยมาคืนมา
อ่ะ
เอาเอา
นี่แบงค์อะไรเนี่ย
ไปห้าร้อย
แบ่งคน
มึงฉีกซะขาดหมดเลยไอ้ควาย
โอ้โห
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้หน้าด้านพระจ๋า
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
กำจัดให้คนมาแอบยิงเลยค่ะพี่โนดมีเพื่อนตำรวจเยอะ
เฮ้ยเอามายี่สิบขอขอ
เอาเอาแค่อีกใบเดียวใบสีเอ่อสีเขียวเอาให้เขาใบใบเดียวใจเย็นใจเย็นตั้งสติตั้งสติ อีกใบเดียวให้เขาไปเลย แล้วก็จบเลย
แล้วมึงเอาไปฉีกทำไมล่ะไอ้ควาย
ก็บอกว่าคนละครึ่งไงห้าร้อยก็แบ่งคนละสองร้อยห้าสิบไม่ถูกเหรอ
กูไม่เอาอย่างนี้เลยไอ้ควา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 ย
โอ้ยแล้วเอาแบงค์ยี่สิบให้เขาไปเลย
เดี๋ยวคนก็จะมา
ถือว่าจบกันโมคะเนี่ยเอาแค่ใบเดียวป้า
แม่เย็ด มึงทำอะไรมึงไม่ให้เขาเลยไอ้ควายช้างเย็ด
จริงๆก็ไม่มีเดี๋ยวไปกดให้เดี๋ยวกดคืนให้เอานี่คือเอาเอาไปก่อนเดี๋ยวย่าไปกดตังค์คืนให้เอา
โอ้ยทำอย่างนี้นะ กูหมดตัวเลยเนี่ย
คืนเข้าไปเออนั่นแหละแค่ใบเดียวให้เขาเลยอันนั้นน่ะจะให้แช่งอีก
แจ้งแจ้ง
ได้ใบนี้แช่งอีก
แจ้งแจ้ง
เดี๋ยวบัญชาการก็จะเกิดขึ้นจริงไม่ใช่อย่างนี้พระสงฆ์พูด
อ่าอีกใบเดียวอ่ะให้เข้าไปเลยเออเออจบจบไปนะ
เอาไป แม่เย็ด
ไปขออีกสิบบาท
หมดแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วนะ
ไหวแล้วอารมณ์ไม่ไหวแล้วหลายรอบเลย
ไม่ไหวแล้วนะ
หลายรอบแล้ว
นะเอาจริงแน่เลยตบนี้
ไม่เอาจริง
เราคุยแขนเลย
เฮ้ย คุณเป็นคนดูแลใครไหมผมขอค่าปรับอีกยี่สิบบาท เพราะขอโวยวายที่รีสอร์ทผม
เนี่ยเขาคน
ไม่ต้องมาเอาเงินนะ ไอ้นี่ปากหมาปากหีปากควายปากควย
เนี่ยเขาด่าอีกแล้ว
สร้างบัญชาการ
เอามายี่สิบ
บอกแล้วอย่า
ในบ้าน
บอกให้อย่าไปด่าเขาเวลาให้
พอด่าก็โดน
มันไม่ใช่ความจริงในบ้านฉันเลยนะ
ตังค์
พอด่าก็
แล้วมันแสดงตัว
ถ้าถ้าไปด่าเขา
โดนปรับ
อย่างเงี้ย
เขาก็เสียค่าปรับอีกก็บอกอย่าไปด่าเขา
อีปากไม่ต้องมารู้พูดเลย
ไปป้าไปด่าเขาทำไมด่าเขาต้องเสียตังค์อีกบอกอย่าไปด่าเขา
เฮ้ยมึงไม่ต้องมาสั่งการสั่งงานกูเลยปากตีน
ไปเดี๋ยวใส่คืนให้เอาให้ไปอีกใบหนึ่งปะจะจบปะ
เรื่อง เรื่องเงินไม่ได้นะเรื่องเงินก็ด่า
กูไม่ให้หรอกนะ
อีกใบเดียวเร็ว
บรรลัย
กูจะหมดตัวแล้ว
เร็วเร็วจะได้จบแล้ว
เดี๋ยวอีกยี่สิบอะไปให้เขาไปอีกใบเดียวไปเดี๋ยวแยกๆกดคืนให้ไป
เรื่องอื่นคุยกันได้
มึงก็กดสิ
เดี๋ยวไปกดที่ข้างนอกตู้เอ็มอยู่ข้างนอก
อย่ามาพูดอย่างนี้กันนะ
ไป เร็วอีกยี่สิบบาทเองไปจบแล้วไป
อ่ะถอนคืนไปสองร้อยห้าสิบเอามายี่สิบ
อ่ะเอายี่สิบ
โอ้ยแบงค์ขาดนั่นน่ะ
ถอนให้สองร้อยห้าสิบเอา
กูไม่เอาเลยควายแม่เย็น
เอาถอนไป เอามาเอามายี่สิบ
เอายี่สิบให้เขาไปจบจบ
ไอสัตว์ไอ้หน้าหีหน้าควายหน้าควย
เออไปยี่สิบบาทเองไป
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว
จบจบไป
อย่าโกรธมากเรื่องเงิน
บัญชาการให้คนมาแอบ
อ่ะให้เขาไปเถอะป้า
จะได้จบจะได้จบ
ไอ้เรื่องเงินไปฉีกแล้วจะยิ่งโกรธมาก
จบจบไปแล้วเดี๋ยวจะกลับแล้วไปให้เขาไปเถอะ
กูไม่มีเลยเนี่ย
ยี่สิบบาทเอง
แบงค์พันน่ะ
โอ้ยมึงจะเอาแบงค์พันทำไมล่ะไอ้ควาย
บอกดูแบงค์พันไม่ยอมให้
โอ้ยเนี่ย เราไม่มีแล้วเนี่ย
อืม
เห็นมีแบงค์พันอยู่อ่ะ
แล้วมึงจะมาเอาทำไมกันเลยเป็นพันกูจะหมดตัวแล้วเนี่ย
อ่ะยี่สิบบาทก็ได้เขายี่สิบให้เขายี่สิบแบงค์สีเขียวอ่ะ
แบงค์สิบก็ได้อ่ะ
เอ้ยนะ
แม่เย็ด
เอามาพึ่งงานมาเลย
แบงค์แบงค์ ในแบงค์สีเขียวอะให้เขาไปเลย
เอาเลย
ที่ห่อตังเหรียญไปด้วย
ไอ้ควาย
เอาตังค์ เอาเฮ้ย อย่าด่า
ขอพระบัญชาการให้
จะจะด่าก็โดนปรับอยู่นั่นแหละ
ถ้าด่าก็โดนปรับไปเรื่อยก็หมดหมด
มาปรับกูสิกูเอาแน่เลย กูจะให้คนแถวนี้เนี่ยมาแอบยิงมึงอะ
อ่ะจบกัน
เฮ้ยเขาด่าปรับยี่สิบปรับยี่สิบเขาด่า
เอาไม่ได้ไปด่าเขาทิ้งท้ายอีก
บอกเวลาให้เขาอย่า เวลาให้เขาอย่าด่า
ไม่ไหวแล้วนะ
อย่าด่าอย่าด่าเวลาให้เขาอย่าด่า
มึงก็ไม่ใช่คนบ้านกูเลย
อย่าด่าไปด่าเขาก็เสียค่าปรับอีกเนี่ย
เอาเหรียญละเหรียญให้
เวลาให้เขาให้แบบเต็มใจวางให้มันดีนิ่ง
เนี่ยเอากูไปจนหมดตัวเลยเนี่ยมันไม่ได้ควักอะไรของมันเลยพระจ๋าบัญชาการด้วยเธอนี่คนมาแอบยิงเลยค่ะ
แปดร้อยกว่า
ฮะ
แปดร้อยกว่า
ไม่ถึงพันเหรอ
เออ
ยังเอามา
ๆอ่ะอีกใบเนี้ยอ่ะใกล้ใจอีกใบเดียวอ่ะ
อ่ะไปพอแล้วนะ
เออเออพอละอันน่ะเอาไปเลย
เออเออเอาเอาจบกันนะให้ไป
โอ้ยเขาโยนเขาให้ไม่ดีเอามายี่สิบเขาให้ไม่ดีเขาโยนให้ไม่
จบแล้ว
พระจ๋าให้ไอ้คนนี้ไป
ไม่ยอม
ให้คนมาแอบยิงมันเลยมันไปเอาเข่าควายกับควยนั่น
ไม่ยอมไม่ยอมหยิบแบงค์พัน
ฮะ
ไม่ยอมหยิบแบงค์พันออกอ่ะ
ไม่ไม่ผมไม่ยอมนะเขาโยนไม่ดีเอามายี่สิบเขาพูดจะเอ้ยอย่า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 
ไอสัตว์ไอ้หน้าด้านไอ้หน้าหีไอ้หน้าควายไอ้หน้าควายไอ้ตาสักกระเบือ
อืม
เอามาอีกเฮ้ยคุณ
อ่ะอีกใบเดียวอ่ะใบเดียวอ่ะจบจบกันปะ
โอ้ยทำกับเราอย่างนี้นะ
ไป ไปอีกใบเดียวไปไปจะจบแล้ว
ชีวิตจริงนะจะให้คนมาแอบ
เวลายื่นให้เขาอย่าอย่าไปด่านะจะได้ไม่ต้องเสียค่าปรับ
มึงก็ไม่ต้องมาพูดไอ้ควายหน้าด้านช่างเย็ด
อื้อหืออีกใบเดียวอ่ะ
กูหมดตัวแล้วเนี่ย
อืมอีกใบเดียวน่ะแบงค์พันน่ะ
ไม่มีแล้วเนี่ย
แบงค์เมื่อกี้แบงค์พันไม่ให้เขา
แล้วจะเอาแบงค์พันกูไปมึงไม่มีใช้เลย
ก็เดี๋ยวก็ทอนให้
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาทอนให้
เดี๋ยวก็ทอนให้แบงค์พันอ่ะ
ทำกันอย่างนี้นะ ปากอย่างนี้นะ
เดี๋ยวทอนให้แบงค์พันไปเลยเดี๋ยวจะทอนให้เนี่ย
อ่ะอ่ะแบงค์ห้าสิบให้เข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเขาทอนยี่สิบ
เนี่ยแบงค์พันนั่นน่ะ
แบงค์พันก็จบเลยจะได้ถอนให้เลย
เออ
มึงทอนมาก่อนสิ
อ่ะทอนก่อน
เนี่ยถอนให้อยู่แล้วแบงค์พันมาก่อน
เร็วแบงค์พันไปให้เขาก่อนอันนั้นแบงค์ห้าสิบบาทไม่เอาเขาเอาเขาเอาแต่แบงค์ห้าพันแบงค์พันแบงค์พันไปแบงค์ทอนคนละครึ่งไปจบไป
แบงค์ห้าสิบไม่เอาเอาแบงค์พันมา
แบงค์ห้าสิบนี่แบงค์ห้าสิบ
แบงค์ห้าสิบ
มีของในตัวอย่างอยู่อีกนะเมื่อกี้
ช้างเย็ด
แบงค์พันอะ
เดี๋ยวกูจะบอกให้ตำรวจมาแอบยิง
เร็วดิ
แบงค์พันอะ
ไม่มีเหลือน้อยแล้วนะ
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
เอา
แบงค์
มึงไม่
แบงค์สีแดง
พันมาเลย
ต้องมาชี้นี่ควายช้างเย็ด
แบงค์สีแดงก็ได้เข้าไป แบงค์สีแดงอ่ะ
แบงค์พันแบงค์พันดีกว่านั่นแหละ
เนี่ยเนี่ย
เอาแบงค์พันเออแบงค์
แบงค์พัน
เอาเดี๋ยวไปเออแบงค์พันให้เขา
พันได้ไงแบงค์พันไง
เออจบเลย
น่ะนะนะจบเลยเออ
อ่ะจบเลยแบงค์พัน
เอามาคืนนะ
จบเลย เออเออ
อ่าอ่า
เออ
แบ่งแบ่งแบ่งครึ่ง
เอามาคืนบ้างนะไม่มีมีแล้ว
เอาแบงค์พันเข้าไปเนี่ยแบงค์พันอ่ะ
โอ้โหมึงทำกันอย่างนี้นะ
ให้เข้าไปแบงค์พันเดี๋ยวก็ทอนให้
แบงค์แบงค์อะไรนะ
แบงค์ห้าร้อย
แบงค์ห้าร้อยที่ไหนแล้วอีควายจังเย็ด
แล้วแบงค์อะไรอ่ะ
โอ้ยมึงเอากูไปจะหมดตัวเลยเนี่ย
แบงค์ แบงค์ห้าสิบไม่ใช่เอาเอาแบงค์พันนี่แบงค์ห้าสิบ
อืม
ไอ้ควายหน้าหมายหน้าหีหน้าควายหน้าสักกระเบือ
เอาแบงค์พันมา
ดูสิแบงค์พันมีไหมน่ะแบงค์พัน
เร็ว
วางไว้นู่นนะ
ยังอยู่ไหม
กูเหลือไม่เท่าไหร่เลยเนี่ย
นี่นะแบงค์พัน
ก็แบงค์พันมาดิอันอันอันนั้นไปงั้นอะ
เออแบงค์
โอ้โหยังเหลือแยะสองสามใบ
เอามานี่คืนมา
มาได้คืนให้เอาแบงค์พันมา
เอาคืนวางก่อนสิ
อ่าอ่า
นี่แบงค์อะไรเนี่ย
แล้วแบงค์ห้าสิบ
ไม่แบงค์ห้าสิบไม่เอา เอาแบงค์พันมา
เอาเอาแบงค์พันเนี่ยแบงค์พัน
ไอ้หน้าหีหน้าควยขอให้คนมาแอบยิงมาเลยค่ะพระจ๋า
อ่ะอย่าด่าอย่าด่า
ไอ้สัตว์
อะไรแบงค์พันมา
ไหนแบงค์พันเปล่า
แบงค์ห้าร้อยแบงค์พันไปไหนอะ
มึงชี้กันอย่างนี้นะ
แบงค์ฉีก
แล้วแบงค์อะไร
จะขอให้คนมาแอบยิง
แบงค์ ไหนแบงค์ห้าสิบ
แบงค์ห้าสิบไม่เอา
นี่นี่อีกใบหนึ่ง
มึงก็ไปเลยที่ไม่ต้องเอาแล้วไอ้ควาย เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิด
เดี๋ยวอีกใบหนึ่งใบหนึ่งนี่ในแบงค์อะไรเนี่ยแบงค์อะไรดูดิ
เออ
มึงต้องมาชี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
นี่นี่นี่ดูดิดูดิ
แบงค์อะไรนะ
ดูดิ
ไอ้จับมึงเอาของกูอย่างนี้นะพระก็จะโดนใจคนมาแอบยิงเลย
เออแล้วแบงค์พันน่ะ
เอา
อันนั้นแบงค์แบงค์ร้อย
เอาแบงค์ร้อยมา
เอาแบงค์ร้อยไปให้เขาไป
เอามาเดี๋ยวจะทอนให้อันเนี้ย
แบงค์แบงค์แบงค์
อ่า
นี่แบงค์
แบงค์พัน
แบงค์เข้าไป
เท่าไหร่อ่ะ
เออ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 แบงค์ร้อยเอาเข้าไปเข้าไปค่ะให้เขา
เอาแบงค์ร้อยแล้วแบงค์ร้อยเข้าไป
เอาเดี๋ยวทอนให้ห้าสิบนะ
ไปนะ
มาสิ
อ่าทอนเก้าสิบทอนไปห้าสิบ
อ่ะ ทอนห้าสิบ
โอ้ยมันฉีกเองเลยนะ
อ้าวตายห่าแล้วโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยโกรธ
โอ๊ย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 
ไอ้แม่เย็ดหน้าหีหน้าควายหน้าควาย
โอ๊ย
ดีพอที่ยังยัง
พระจัดสรรเทิน
อ่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละอ่ะป้าผมคืนแล้วผมไม่เอา ผมรักป้า
สวัสดี FC ทุกคนครับกดแชร์ก่อนฝากกดแชร์กดติดตามด้วยครับ
ดูนะนะ อันนี้แบงค์
เลยใจเย็นๆ
อีกใบเดียวป้าให้เข้าไปเลยจบจบ
นั้นผมไม่ยอมนะครับเพราะว่ามาด่า
ไป
กูก็ไม่ยอม
ผม คุณมาด่าผมได้ไงครับ
แล้วมึงมาเป็นควายบ้านกูทำไมล่ะ
ผมไม่ใช่ฝ่าย ผมเป็นเจ้าของรีสอร์ทคุณต้องจ่ายตังค์ผมมา
ไอ้สัตว์
เอาไง
ไปเร็วอีกใบเดียวไปป้า
กูไม่จ่ายหรอก
ไม่จ่ายก็กลับมาได้ให้คุณ
จะหมดตัวแล้วนะ
ไม่เป็นไรใบเดียวประเดี๋ยวย่ากดตังค์คืนให้ประเดี๋ยวเขาเอาทองเรานะ
คุณเคลียร์กันเลยคุณเคลียร์กันเลย
ระหว่างเงินกับทองเอาอะไร
มึงก็ไม่ต้องพูดแล้วไม่ใช่คนบ้านกูลิงช้างเย็ดหน้าด้าน
อื้อหืออีกใบเดียวนะป้า
กูไม่ให้หรอก
อึดใจเดียวอีกใบเดียวเองเร็วใบคันนี้จบแล้ว
เอามานี่เอาคืนมาเลย
ไม่ได้ครับ อันนี้คุณให้ผมแล้วครับ
ไอ้สัตว์
มาจะเอาวันใหม่ให้เขา
คุณคุณต้องเสียค่าปรับครับเพราะนี่ไม่งั้นเราแจ้งความครับจำไว้
เร็วป้าเร็วอีกใบเดียว อีกใบเดียวจบ เอาจริงๆรู้ไปอีกใบเดียวให้เขาไป
ไม่ต้องมาชี้กูอย่างนี้ควายช้างเย็ดหน้าใดยะหี
อื้อหือ
พระจ๋าจัดบัญชาการให้เป็นจริงในบ้านหนูนะจากนินรัตดาวัฒนาดานในยมโนรัตนาวัฒนาใส่ลุงพระสงฆ์สอนมาอย่างนี้
เฮ้ย เฮ้ย คุณเป็นผู้ดูแลเขามา มาเคลียร์กันเร็ว
อีกใบเดียวป้าเชื่อชัวร์เลย.